หลังจากได้เวลาเลิกงาน เก่งก็ย่างต้อยๆ ลงมาจากสำนักงานจ้า เพื่อมาขึ้นรถขับรถมาบ้าน ก็ย่างมาย่างมา บู๊ย สิออนหุ่นเจ้าของ ผู้อื่นน่ะแหม เขามีแต่ลด 5 โล 6 โล เจ้าของว่าซั้น เพิ่มขึ้นอาทิตย์ละ 5 โล อ้วนคักอ้วนแน่ ละเบิ่งละเบิ่ง ออนซอนหุ่นเจ้าของ เฮ็ดจั่งใดสิลดล่ะจ้าบัดนี้ พอขับรถมาถึงบ้านนี่ถามยายสุนว่า ยาย ยาย มื้อนี้เฮาเฮ็ดหยังกิน พุ้นน่ะ ปานนั้นว่าสิลดความอ้วน หังถามหาแต่แนวกิน โอ้ย สิออนเจ้าของจ้า ยายก็เลยว่าแม่ฟักปลาตองไว้ อ๋อบ่ ลาบปลาตองว่าซั้นว่า เออ กะซั้นเดี๋ยวเก่งไปเก็บหอมกับบักนาวก่อนเด้อ พอมาถึงต้นบักนาวจ้า สิให้เบิ่งนี่ ผู้เจ้าว่าอิหยังนี่ ฮังเผิ้ง มาเก็บบักนาวยามใดก็มาเบิ่งแต่ฮังเผิ้ง เทิงเก็บไปแล้วก็เทิงย้านไป เทิงย้านมันตอดกะพอง ยามปิดบักนาวก็ปิดค่อยๆ ย้านมันบินพือมา บัดนี้ได้บักนาวมาสองหน่วยจ้า บัดนี้ก็สิกลับมาลาบปลาเด้บัดนี้ ลาบปลามื้อนี้สูตรของยายสุนเด้อจ้า ลาวบอกว่าลาวฟักไว้แต่เว็นๆ กลับมาก็มาคนโลดว่าซั้นลาวว่า เก่งก็เลยถือกล้องบ่ถนัด ก็เลยให้ยายสุนเป็นคนเฮ็ดเด้อจ้า นี่คือปลาตองที่ลาวฟักแล้ว บัดนี้ลาวก็หั่นต้นหอม ผักหอมเป ผักหอมป้อม แล้วก็ฟักบักม่วงมุ่นๆ แล้วก็บักนาวจ้า หลังจากอันนั้นแล้ว ปลาที่เฮารวนไว้แล้วนี่จ้า ก็มาใส่กะละมังหรือใส่ชามของเฮานะคะ แล้วก็ใส่ข้าวคั่วลงไป 2 ช้อนโต๊ะ ใส่บักม่วงลงไปก่อน แล้วก็ใส่ข้าวคั่วจ้า 2 ช้อนโต๊ะ แล้วก็ใส่ ผู้ใดบ่ใส่น้ำปลาแดกก็ได้เด้อจ้า แต่ว่าสูตรนี้คือใส่น้ำปลาแดกนะคะ ใส่น้ำปลาแดกลงไป 1 ช้อนโต๊ะจ้า แล้วก็ใส่พริกป่น พริกป่นนี่ผู้ใดมักเผ็ดก็ใส่หลาย ผู้ใดบ่มักเผ็ดก็ใส่น้อยเด้อจ้า ใส่ลงไปตามที่เฮากินนั่นล่ะ เฮามักกินแบบใดเฮาก็เฮ็ดแบบนั้นจ้า มื้อนี้ยายสุนลาวบ่เฮ็ดเผ็ด ลาวเลยใส่บักพริกลงไปนิดนึงนะคะ บัดนี้หลังจากใส่ทุกอย่างลงไปแล้ว ก็ใส่ผงนัวลงไปครึ่งช้อนชาจ้า ใส่ทุกอย่างลงไปแล้วก็คนให้เข้ากัน บัดนี้เห็นบ่ มันสิแข็งอันตันดีแล้ว เฮาคนไปคนมามันยิ่งแข็งเด้อจ้า นี่ลาบปลาตอง บัดนี้ก็คนทุกอย่างให้เข้ากัน เฮาก็ซีมเบิ่งบัดนี้ ซีมเบิ่งไป เฮามักรสใด เฮาก็เอารสนั้น เฮาก็ซีมเบิ่งตามที่เฮากินน่ะจ้า พอเฮาซีมแล้ว แซ่บแล้วบัดนี้ คันบ่แซ่บก็เพิ่มเครื่องปรุงลงไป แซ่บแล้วก็ใส่ต้นหอม ที่เฮาหั่นไว้ลงไปจ้า บัดนี้ก็คน คน คนทุกอย่างให้เข้ากัน ยายสุนว่า โอ๊ย แม่ใส่ข้าวคั่วอีกก่อนนิดนึงว่าซั้นจ้า ใส่ลงไปเสร็จแล้วก็คนให้เข้ากัน นี่จ้า ลาบปลาตองเฮ็ดง่ายคัก เสร็จเรียบร้อยจ้า ลาบปลาตองแซ่บๆ ค่ะ